Hello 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 ถึงคราวของคาเฟ่นิคมพัฒนาแล้วนะคะ วันนี้กันจะพาไปเที่ยวคาเฟ่กี่ที่ และจะไปที่ไหนบ้าง อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหม หลังจากที่สัตหีบนะคะ วันนี้กันพามาคาเฟ่ที่นิคมพัฒนา แน่นอนค่ะ ร้านแรกเรามาอยู่กันที่ร้าน Med Ka Fé ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นอเมริกาโน่น้ำช่อดอกมะพร้าวมาลองชิมกันค่ะสดชื่น อเมริกาโน่กับน้ำช่อดอกมะพร้าวอ่ะมันมีความหวานอ่อนๆอยู่แล้ว แล้วก็แนะนำเพราะว่าน้ำช่อดอกมะพร้าวเป็นค่า จี ไอ ที่ต่ำมาก น้ำตาลจะค่อยๆดูดซึมในกระแสเลือดสำหรับวันนี้นะคะ
Okay.
ที่เราจะต้องไปกันกี่ร้าน น่าจะโอเคอยู่ค่ะ
สำหรับร้านแรกนะคะ Med Ka Fé ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่เปิดมานานแล้วค่ะ แล้วจุดเด่นก็คืออยู่ใกล้มจพระยอง ร้านนะคะจะมีขนาดใหญ่มาก เหมาะสำหรับการมาติวหนังสือมาทำงานสำหรับชาวมหาวิทยาลัย หรือจะเป็นคนธรรมดาก็มาได้ค่ะ มีที่จอดรถกว้างขวางมากเลยค่ะสำหรับ photo spot ของที่นี่นะคะ เนื่องจากร้านมีพื้นที่ใหญ่มาก การขอ scope คร่าวๆนะคะ ก็จะมีมุมตัวโซฟาในร้าน แล้วก็จะมีมุมญี่ปุ่นค่ะ ให้เราได้เลือกสรรคิคุอาโนเนะกันอีกแล้ว
เอาละค่ะ เรามาอยู่ที่ Koffon เมนูที่เราเลือกนะคะ Mama said Mama gonna say that is so good or is so weird. Let's try ค่ะ แก อร่อยเอาดี อ่าไอตัว Mama said นะคะ ก็จะเป็นช็อตเอสเปรสโซ่กับ tomato juice ลองได้ค่ะ เป็นร้านกาแฟที่เออใกล้บ้าน แต่ก็ไม่เคยมาลอง รสชาติโอเคมากจริงๆ มาลองค่ะ
เรามาต่อกันที่ Koffon ค่ะ Koffon จะเป็นร้านกาแฟเล็กๆ ตรงข้ามโลตัสนิคมนะคะ สังเกตไม่ยากร้านเขียวๆ ร้านเล็กนะคะ แต่ว่าคุณภาพไม่เล็กตามเลยนะคะ มีเมนูน่าสนใจมากมายเลยค่ะ แล้วก็ร้านตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับ photo spot ที่ Koffon นะคะ ก็จะมีมุมในร้าน ในร้านนี่คือมุมเยอะเหมือนกัน แล้วก็หน้าร้านค่ะ หน้าร้านก็น่ารักเหมือนกันค่ะ
เอาละค่ะ เรามาอยู่กันที่ The Creeper House ร้านนี้คุ้นๆใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เป็นร้านประจำของจีเนี่ย วันนี้ที่เราสั่งนะคะก็จะเป็น Valentine Lover ข้างล่างนะคะจะเป็นนมชมพู ตรงกลางจะเป็นชั้นของ Earl Grey แล้วก็ on top จะเป็นครีมชีสค่ะ staff บอกว่าเวลาจะทานให้เรา mix ด้วยกัน อันเนี้ยโอเคเลยแต่ว่า ต้องแจ้งนิดนึงว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยทานหวาน อาจจะหวานไปนิดนึง
Okay.
นิดนึง แต่ว่ามันมีความหอมของ Earl Grey แล้วก็มีความนุ่มๆของครีมชีสค่ะรวมๆกันอ่ะก็คือดีมากๆเลย มาลองกันค่ะ แต่ว่า special เฉพาะวาเลนไทน์เท่านั้นนะคะ ถ้ามาหลังจากนี้ก็คือต้อง sorry นะคะ
และแล้วเราก็มาอยู่ที่ The Creeper House อีกแล้วนะคะ แต่กันพูดเลยว่าเป็นจุด checkpoint ของนิคมพัฒนา ร้านจะเป็นแบบ garden แล้วคือเขาเปลี่ยนทุก season คุณต้องมาลองนะคะ สำหรับ photo spot ที่ The Creeper House นะคะ ทุกมุม ทุกมุมจริงๆ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Black Shot Mabkha เมนูที่สั่งก็จะเป็นอเมริกาโน่นะคะสำหรับเมล็ดที่เราเลือกก็คือนาโปลีเป็น medium to dark จะให้ ตามที่เขาเขียนนะคะ จะมีความเป็นโกโก้คาราเมล แล้วก็เป็น rose nut ใช่ค่ะ มันคือ after taste ที่มันกรุ่นอยู่ในปากก็คือประมาณนี้จริงๆ แล้วก็จะเป็นไม่มีความเปรี้ยวขนาดแบบคั่วอ่อน ซึ่งอันนี้นะว่าโอเคมากเลยค่ะสำหรับการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดของเรา วันนี้เรายังอยู่รอดค่ะ
สำหรับ Black Shot ค่ะ Black Shot จะตั้งอยู่ในปั๊มเชลนะคะ ตึกก็คือเข้ามายังไงก็เห็นตึกดำเด่นเป็นสง่า มีความเท่ๆ แล้วก็ข้างในจะเป็น garden แบบสวนใบไม้นึกออกไหมแบบว่าชื้นๆอ่ะ สำหรับ photo spot ที่ Black Shot นะคะ เราจะเป็นโจรมุมตึกล้อเล่น <laughs> แต่ว่ามุมตึกสวยค่ะ แล้วก็ด้านในที่เป็น gardening อันนี้ก็สวยมากเหมือนกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Harumiki คาเฟ่ แล้วเมนูที่เราสั่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Harumiki Signature นะคะ ทางร้านแจ้งว่าข้างบนจะเป็นนมฮอกไกโดบวกกับแจมสตรอเบอรี่ เรามาลองชิมดีกว่าค่ะ ครีมชีส แล้วก็ทางร้านนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องสตรอเบอรี่ ขอดอยหนึ่งก่อน ดีมาก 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 ชื่นใจสุดๆบอก แนะนำให้ลองมานะคะ ทาง ทางมาอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าขับตามป้ายมาเลยค่ะ กินเสร็จแล้วสามารถเดินออกกำลังกายรอบสวนสมเด็จพระเทพได้ ลองมาค่ะ Harumiki
เรามาต่อกันที่ Harumiki ค่ะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ Harumiki จะหายากนิดนึง ร้านจะตั้งอยู่ในสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพนะคะ จะมีป้ายบอกทางเรื่อยๆค่ะ ขับตรงมาเลยค่ะ แล้วคุณจะเจอร้านค่ะ ร้านชัดอยู่ค่ะ แล้วก็มีที่จอดรถเยอะด้วย Photo spot ที่ Harumiki นะคะ ก็จะเป็นตัวซุ้มที่นั่งแล้วก็ในร้านแสงสวยมาก โซฟาก็คือน่ารักเหมือนกัน หน้าร้านถ้าแดดดีก็สวยค่ะ
เอาละค่ะ เรามาอยู่กันที่ทศกัณฐ์นะคะ วันนี้เมนูที่เราเลือกสั่งก็เป็นเมนูที่ทางร้านแนะนำ เมนูใหม่ก็คือ Rum Raisin Latte นะคะ นมดีมาก กาแฟดีมาก แล้วก็มีอ่อนๆของ Rum Raisin ถ้าคุณเป็น เอฟ ซี Rum Raisin นะ คุณจะรู้สึกได้ว่าแบบ มันติดนิดนึงที่เป็นเหมือนกลิ่นเหล้า แต่ว่าตัวนี้ก็คือแอลกอฮอล์ฟรีนะคะ แต่ว่า อร่อยมาก อยากให้มาลองกาแฟแต่จริงๆนะคะ ที่นี่ดีมาก
เรามาต่อกันที่ทศกัณฐ์ค่ะ คือร้านไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าที่พิเศษคือกาแฟ ที่นี่คือเลิศ คือดาว คือดาวจริงๆค่ะ
Okay.
สำหรับ photo spot ที่ทศกัณฐ์นะคะ ก็จะมีพวกโซนหน้าร้าน แล้วก็กลางๆร้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังพอจะถ่ายรูปได้อยู่
เรามาอยู่กันที่ปาปิ้งนะคะ ร้านนี้เป็น Specialty Coffee and Roaster นะคะ แต่ว่าเมนูที่เราสั่งมาจะเป็นโลลินะคะ เป็น ลิ้นจี่ผสมกับกุหลาบ แล้วก็เป็นโซดาค่ะ ลิ้นจี่อ่อนๆ ผสมกับโซดา แล้วก็มีกุหลาบนิดนึงนะคะ มันไม่ได้เยอะขนาดที่ว่า ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าเป็นเมนูที่สดชื่นเหมาะกับ อากาศ feel like สี่สิบ องศาประมาณนี้มากเลยค่ะ
เรามาต่อกันที่ร้านน่ารักน่ารักอย่างปาปิ้งค่ะ ปาปิ้งมุมเยอะนะคะ แล้วก็ที่นี่คั่วกาแฟเองด้วยนะคะ กาแฟดีมาก อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ ร้านก็น่ารักมากๆค่ะ สำหรับ photo spot ที่ Paping นะคะ ก็จะมีมุมหน้าร้าน ข้างร้านที่เป็นต้นไม้ก็สวยนะ หรือในร้านก็น่ารักค่ะ
สำหรับนายช่างคาเฟ่นะคะ ส่วนใหญ่ที่เนี่ยก็จะเป็นข้าวเมนู restaurant แล้วก็มีคาเฟ่นิดหน่อยค่ะกรุบกริบ
Okay.
วันนี้ที่เราสั่งมาก็จะเป็นกุหลาบน้ำผึ้งมะนาว รู้จักกุหลาบกลิ่นโอโรสไหมคะ มันจะเป็นกุหลาบโบราณที่เราบอกว่า จะได้กลิ่นบ่อยๆตามน้ำหอมอย่างเงี้ย แล้วก็กับน้ำผึ้งมะนาว มันให้ feel ชามะนาว แต่ว่าเป็นกลิ่นของกุหลาบ ก็ลองดูได้นะคะ แปลกๆดี
เรามาต่อที่นายช่างคาเฟ่ค่ะ ทุกคนคะมันเป็นคาเฟ่ and restaurant ถ้าเข้าไปแล้วไม่เจอมุมที่เราถ่ายไม่ต้องตกใจ มุมที่ดีคือมุมหลังร้านค่ะ เป็นน้ำตกแล้วก็มีปลาก็คือน่ารัก สำหรับ photo spot ของนายช่างนะคะ definitely หลังร้านค่ะ มุมน้ำตกเป็นมุมที่น่ารักมาก แล้วก็ถ่ายรูปดีมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ร้านที่เก้า The Rubberer ค่ะ เมนูที่เราเลือกมานั่นก็คือ ลาลิสาค่ะ เซลาลิส
Say la, love me, la, love me, call me la, love me, la, love me.
ขอโทษค่ะ เรามาชิมกันดีกว่า อันนี้ก็สั่งแบบหวานปกตินะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเรทของหวานของร้านเป็นยังไง เพราะมันไม่ได้หวานขนาดนั้นนะ จริงๆมันโอเคเลย แล้วก็อร่อยอร่อยที่นี่มีเมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นเมนูที่สดชื่นมากๆ มาลองค่ะ
Okay.
เรามาต่อกันที่ The Rubberer ค่ะ ร้านใหญ่นะคะ ร้านนี้สามารถเป็น co-working space ได้ด้วย แล้วก็กาแฟดีมากค่ะ ร้านตกแต่งดีเหมือนกันค่ะ สำหรับ photo spot ที่ The Rubberer นะคะ ก็จะมีมุมหน้าร้าน แล้วก็ไอ้ที่เป็น แอล อี ดี ข้างหลังที่เป็นเหมือนดวงจันทร์อะ หรือกลมๆ คืออันนั้นน่ารักมากจริงๆ
เอาละค่ะร้านสุดท้ายเรามาจบกันที่บ้านแป้นร้านนี้ทางเจ้าของร้านแนะนำนะคะว่า เครื่องดื่ม อะไรก็ได้ อร่อยหมดทุกอย่าง นมคาราเมลแต่ว่าสิ่งที่ร้านตั้งใจจะ present นะคะก็คือเป็นพวกขนมวันนี้เราสั่งบลูเบอรี่ชีสเค้ก อร่อยนะ ครีมชีสอร่อยอร่อย แล้วก็บลูเบอรี่โอเคมาก crumble ก็ดี ไม่หวานมาก อร่อย
เรามาต่อกันที่ร้านสุดท้ายค่ะ บ้านแป้น ร้านก็คือตกแต่งแบบขาวๆ clean ๆ แล้วก็ที่นี่ก็จะมี car care ควบคู่อยู่ด้วย แอบกระซิบว่าร้านนี้เป็นร้านของเพื่อนสมัยม.ปลายเราเองค่ะ เป็นร้านของคุณไนท์ เจ้าของร้าน แจ้งว่าเป็นร้านขนมที่มีน้ำ แปลว่าเน้นขายขนม ขนมที่นี่อร่อยมากค่ะ
Okay.
สำหรับ photo spot ที่บ้านแป้น เอาจริงมุมก็เยอะนะคะ ก็คือเป็นมุมกระจก มุมในร้าน ข้างๆร้านเองก็มีสวน แล้วก็หน้าร้านเองก็มีสวนนะคะ มุมเยอะนะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคาเฟ่นิคมพัฒนา แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ ถ้าเพื่อนๆ อยากให้เราไปที่ไหน อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ